ค่า Offensive Awareness ส่งผลต่อการเร่งสปีดยังไงบ้าง เนื่องจาก patch ใหม่ มีการปรับให้การเร่งสปีดขณะวิ่ง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า Acceleration อย่างเดียว แต่ขึ้นกับค่า Offensive Awareness ด้วย โดยข้อมูลมาจากการทดลองของคุณอมาเดอุสครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหา น้ามูขอฝากร้านแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติม eFootball เติมไว กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ แมงปอ ร้านเติมเกมสุดน่ารักเหมือนกับน้ามู จากการทดลองของเขานั้น เมื่อบังคับให้นักเตะวิ่งไปพร้อมกัน พบว่าค่า Offensive Awareness ไม่มีผลอะไรเลย นักเตะวิ่งเร็วเท่ากัน แต่เมื่อทดลองโดยการชิ่ง one-two พบว่าค่า Offensive Awareness จะมีผลกับนักเตะที่ถูก AI บังคับวิ่งทำให้วิ่งไม่เท่ากัน คุณอามาเดอุสเขาได้ใช้สถานการณ์นี้ ในการสร้างกราฟออกมา โดยเส้นสีน้ำเงินคือ ความเร็วของค่า Offensive Awareness เมื่อ Acceleration 99 เส้นประสีส้มคือ ความเร็วของ Acceleration เมื่อ Offensive Awareness 99 จากกราฟจะมีสิ่งที่น่าสนใจดังนี้ 1 น้ำหนักของสองค่านี้ มีอัตราใกล้เคียง 1 ต่อ 1 ซึ่งหมายความว่า หากค่าพลังน้อยทั้งสอง ความเร็วออกตัวจะช้าลงมาก 2 ผลของ Acceleration จะเป็นเชิงเส้นแทบทุกค่า ส่วนค่า Awareness จะเป็นเชิงเส้นเมื่อมีค่าน้อยกว่า 80 แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ ค่า Awareness ไม่ควรมีน้อยกว่า 80 เพราะยิ่งน้อยกว่านี้ยิ่งช้ามาก 3 สิ่งนี้เหมือนกันกับค่า Passing และ Finishing ถ้าหากน้อยกว่า 80 จะง้างขาเตะช้ามาก 4 ค่า Awareness ตั้งแต่ 90 ถึง 99 มีความเร็วออกตัวเท่ากัน ดังนั้นไม่ต้องอัพเกิน 90 หากไม่จำเป็น 5 ค่า Awareness จะไม่มีผล หากวิ่งถึงระยะ Top Speed หรือวิ่งถึง 3 บล็อกหญ้า แล้วสถานการณ์ไหนบ้างที่ค่า Awareness มีผล ส่วนนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดการทดลอง เนื่องจากเขาทดลองหลายสถานการณ์มาก โดยสรุปนั้นค่า Awareness จะมีผล เมื่อไม่มีเคอร์เซอร์บนหัวนักเตะ เช่นจังหวะชิ่ง one-two และนักเตะสอดวิ่งด้วยตัวเอง จากสไตล์หรือแผนการเล่น หากมีเคอร์เซอร์บนหัวนักเตะ ค่า Awareness จะไม่มีผลครับ ในช่วงที่ค่า Awareness มีผลนั้น หรือช่วงที่ไม่มีเคอร์เซอร์บนหัว นักเตะจะวิ่งช้ากว่าตอนบังคับเอง เป็นผลมาจากการวิ่ง 70%ของ AI ในการใช้งานจริงนั้น เรื่องเกมรับ ให้เน้นการสวิตช์เคอร์เซอร์ให้เร็ว จะช่วยยกเลิก debuff ความเร็ว 70%นี้ แล้วเร่ง press หรือถอยคุมได้เต็มสปีดมากขึ้น ซึ่งวัดฝีมือการอ่านเกมของผู้เล่น ส่วนในเกมรุกนั้น หากมีค่า Awareness น้อย จะมีผลมากในการชิ่ง one-two หรือจังหวะวิ่งหาช่อง สรุป ค่า Offensive Awareness จะมีผลเมื่อเราไม่ได้คุมนักเตะ โดยแสดงผลเต็มที่เมื่อมีค่าถึง 90 ส่งผลในจังหวะหาช่อง หรือจังหวะชิ่ง one-two เท่านั้น แต่ไม่ได้วิ่งเต็มสปีด วิ่งแค่ 70%เท่านั้น ดังนั้นในส่วนของเกมรับ จะวัดกันที่จังหวะสวิตช์ตัว ก็จะพอป้องกันพวกแทงทะลุช่องได้ครับ น้ามูขอฝากคำนี้ไว้ครับ
วรยุทธ์ใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะ วัดที่ความเร็ว